เอาวันนี้เราไปดูเรื่องของการแข่งขันจักรยานยนต์มอเตอร์ครอสนะครับชิงแชมป์360 องศานะครับ ที่สนามกองพันทหารม้าที่ 12 อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ นะครับวันนี้โหคึกคักสนุกสนาน ก็โดยมีท่านดร.วรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลนะครับ อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงนะอันนี้ท่านเป็นอดีตสสแพร่นะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันวันนี้ครับ โดยนายสิทธิชัยกาจเจริญกำนันตำบลแม่จั๊ว อันนี้เขาบอกว่าในนามของตัวแทน ของผู้จัดการแข่งขันจักรยานยนต์มอเตอร์ครอสนะครับชิงแชมป์360 องศาสนามที่5อันนี้เขาก็ได้กล่าวรายงานให้กับทางท่านวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลนะครับได้รับทราบถึง โครงการที่จัดขึ้นนะครับ ซึ่งการจัดในครั้งนี้นะครับก็เพื่อรณรงค์การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ในสนามนะครับมากกว่าการใช้ถนนเป็นการแข่งขันเบรื่อเบรื่อบ้านะเสร็จแล้วก็ตายนะครับ จากการแข่งขันจักรยานยนต์มอเตอร์ครอสเนี่ยนะครับในวันนี้คือวันที่ 19 นะครับ เขาก็มีวัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อรณรงค์การแข่งขัน มอเตอร์ไซค์สนามนะครับมากกว่าที่จะไปแข่งขันบนถนนเพื่อรณรงค์กระตุ้น การสวมหมวกนิรภัยและการขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนสนใจกีฬา หลากหลายประเภทนะครับ แล้วก็ห่างไกลยาเสพติดสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในการร่วมกันจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ เป็นหนึ่งใน 10 โครงการ วงการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เพื่อให้เยาวชนและก็ประชาชนได้เห็นการขับขี่ในสนามอย่างถูกต้อง อันนี้ไม่ต้องไปบื้อๆบ้าๆบนถนน เก่งจริงเอ้ามาแข่งตรงนี้ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า เป็นสนามนะครับสนามที่5แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ นี่อันนี้สำคัญครับเรื่องของการท่องเที่ยวนี่นะครับสำคัญมาก สำหรับทางด้านท่านวรวัฒน์ท่านก็บอกว่าก็ยินดีครับนะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้ การจัดการแข่งขันมอเตอร์ครอสเนี่ย พร้อมมอเตอร์ไซค์วิบากนับว่าเป็นกิจกรรมกีฬา ที่ผู้เล่นผู้เข้าร่วมแข่งขันต้องมีความชำนาญเป็นอย่างมากและไม่ประมาทในการขับขี่การแข่งขันเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเด็กและเยาวชนที่มีใจรักในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ วิบากเนี่ยนะได้แสดงออกในทางที่ถูกต้องไม่ต้องไปแข่งขันกันบนถนนนะครับให้รำคาญส่งเสียงให้สังคมเดือดร้อนนะ กิจกรรมการแข่งขันที่อำเภอเด่นชัยก็นับว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ถือเป็นการรณรงค์ในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยรวมถึงสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของอำเภอเด่นชัยของจังหวัดแพร่ได้ด้วยนะอันนี้นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับคนมากันตึมโรงแรม เต็มหมดนะครับ ซึ่งท่านวรวัจน์ ก็บอกว่ายินดีสนับสนุนโครงการต่างๆเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นะครับ ได้ มีความสุขพูดกันง่ายๆนะครับก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวจังหวัดแพร่กันเยอะๆครับ